สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะพี่น้อง Kaikhan Banthung เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ Kaikhan Banthung พาทุกๆคนมาเข้าครัวอีกแล้วนะคะพี่น้อง มาดูวิธีการทำหมูกระทะส่งขายนะคะพี่น้อง น้ำจิ้มของเรานะคะเฮ็ดน้ำจิ้มมื้อละสามถังก็บ่พอขายเด้อค่ะพี่น้องซุมื้อนี้สำหรับโครงการคนละครึ่งเนาะค่ะพี่น้อง กระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีพอสมควรเนาะค่ะพี่น้อง จากปกติบ่เคยขายได้ได้ฮอดถึงหมื่นจักเทื่อนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะพี่น้อง มีเงินหมุนมื้อละหมื่นนี่ก็ดีใจอยู่เนาะค่ะ ที่มีโครงการนี้เข้ามาเนาะ มันทำให้ร้านเล็กๆ กิจการเล็กๆของเราน่ะ ก็พอไปได้นะคะพี่น้อง มันเป็นอาชีพอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้องบ่ต้องไปเช่าที่เขา เราเฮ็ดอยู่บ้านเรา เราเฮ็ดอยู่ อยู่ครัวเรานี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็หาออเดอร์ตามหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะพี่น้อง ตามละแวกเรานี่ล่ะกะว่าเราสิส่งได้เนาะ เราก็แจกเบอร์โทรหาออเดอร์ไปเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ถ้าหมูกระทะเราดี หมูกระทะเราอร่อยเนี่ย รับรองนะคะว่าขายได้แน่ๆนะคะ ที่สำคัญคือเราบริการส่งเนาะค่ะพี่น้อง ไปส่งเขาเนาะค่ะ คนละครึ่งไม่พอแถมส่งถึงที่นะคะ เป็นบริการที่ที่ดีมากนะคะ แล้วมันก็เฮ็ดให้เรามียอดขายเพิ่มขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้เอาไม่อยู่นะคะ ยอมรับว่าเอาบ่อยู่อีหลีค่ะพี่น้อง หมูเบิดค่ะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับสายไหนที่โดนแคนเซิลนะคะ หมูเมิดอีหลีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตั้งโต๊ะใหม่ก่อนเนาะค่ะ ชีวิตคนหลังครัวนะคะเนี่ยหลังร้านเนาะ วันหนึ่งนะมือไม่ได้หยุดเลยนะคะพี่น้อง ชีวิตหลังร้าน งานหลายหลายคือกันเนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกออเดอร์เนาะค่ะ ทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณโครงการคนละครึ่งนะคะ ที่มีโปรนี้เข้ามานะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่รัฐบาลส่งเสริมนะคะพี่น้องเฮ็ดให้เรามียอดขายกระตุ้นขึ้นมา มีเงินหมุนเวียนนะคะ มื้อละหมื่นกว่าบาทนี่ก็โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะค่ะที่ไก่ขันบ้านทุ่งเองอยากจะแนะนำให้ทุกๆคนนะคะ ท่านทำอยู่บ้านก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปเช่าที่เขาเนาะ ไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะ
อันไหนเสร็จแล้วปิดเลยสองทุ่มจะยี่สิบแล้ว
ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็บ่ได้มีหน้าร้านเด้อค่ะ
ตะวันมาถามมา
เฮาเฮ็ดอยู่หลังครัวนี่ล่ะ แต่ว่าเฮาก็ไปส่งเขาเอาเนาะค่ะพี่น้อง ดูออเดอร์แต่ละวันนะคะ เอาไม่อยู่ค่ะ เอาไม่อยู่จริงๆตอนนี้ กระแสตอบรับดีมาก ขนาดไซส์ก็มี ห้าสิบเก้า บาท แล้วก็ หนึ่งสามเก้า นะคะ หนึ่งเก้าเก้า แล้วก็ สองเก้าเก้า นะคะ สำหรับราคาหมูกระทะปิ้งให้ที่เราทำส่งขายทุกวันนี้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็ หนึ่งสามเก้า นะคะ เราก็มีการคั่วงานะคะ คั่วงาทำน้ำจิ้มเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดน้ำจิ้มมื้อละสามถังก็บ่พอเด้อค่ะซุมื้อนี้ อันนี้หลังครัวนะคะ เฮาก็สิมีการลวกเห็ดเนาะค่ะ ลวกเห็ดลวกผักเนาะนะคะพี่น้อง สำหรับใครนะคะที่อยากเฮ็ดหมูกระทะปิ้งให้ส่งขายเนาะค่ะ ก็เบิ่งคลิปไก่ขันบ้านทุ่งก็ได้เด้อค่ะ เบิ่งแล้วก็เฮ็ดได้นะคะ ไก่ขันก็พยายามถ่ายทอดทุกขั้นตอนนะคะ ในการทำหมูกระทะปิ้งให้เนาะ ให้ทุกๆคนได้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ท่านสามารถดูคลิปไก่ขันแล้วก็ไปทำได้นะคะ แล้วก็หาออเดอร์ตามละแวกบ้านท่านนั่นแหละค่ะ รับรองว่าขายได้นะคะ ไก่ขันบ้านทุ่งก็ยังขายได้เนาะ ถ้าเราไม่หยุดเราขายได้แน่นอนนะคะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกทุกการติดตามทุกออเดอร์ทุกกำลังใจนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ นี่ก็คือการปั้นน้ำจิ้มเนาะค่ะพี่น้อง เราปั่นน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งชีวิตหลังร้านกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่มัวมัวกล้อง